ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ WAN ด้วยนะครับผมและตอนนี้นะครับช่องของผมเนี่ยก็ได้มีเพจเป็นของตัวเองนะครับผมสามารถกดติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยอย่าทิ้งไว้ที่ description นะครับผมถ้ากดแล้วเนี่ยก็ไปดูคลิปกันเลย สวัสดีครับก็อยู่กับมาเช่นเคยชุดเดิมที่เดิมเวลาเดิมเนาะก็ ต่อไปเลยนะฮะก็เลยความขยันเนาะโอเคก็อยู่ในทางของ deck profile อีกแล้วนะครับเป็นทางด้านของแกนบูเนาะก็คราวนี้นะครับแกนบูเนี่ยมันจะมีของ sub ในไฟเดือนนี้แต่ผมจะทำ list deck ไว้ก่อนเพื่อที่จะได้ ให้เห็นว่าเขาโค้งที่ผมเล่นมันเป็นยังไงก่อนเนาะอันนี้ก็เป็น deck ของรุ่นพี่นะครับผมเพราะงั้นอาจจะจัดไม่ถูกใจใครก็ขอโทษไปก่อนเลยแล้วกันก็ถ้าผมจะเอกแต่อีกแบบนึงแต่ว่าจะมาแนะนำ list ของรุ่นพี่แล้วกันเขาเล่นยังไงเนาะก็ list นี้ก็เล่นได้นะครับไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะเดี๋ยวมาเรามาดูกันก่อนเลยนะครับว่าเขาจัดยังไงกันนะ เกรด3นะผมตัวหลักที่จะเล่นจริงเนี่ยก็เป็นด้านของปัสเคอร์นะปัสเคอร์เนี่ยบอกว่าฟาโซนะครับผมสามารถชุบ drop 1ใบลงช่อง rear ได้ผมก็จะบวก 5,000 ตามเกรดที่ชุบมาเนาะแล้วก็ถ้า drop zone มี10ใบหรือมากกว่านะผม text van จะบวก 5,000 บวก cri turn เราเนาะก็เป็นตัวที่ตัวเล่นหลักในการเสกบอร์ดและปั๊มพลังได้นะค่าที่จะเก่งเลยนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะประมาณไหนเนาะ เริ่มต้นกันด้วยที่เกรด3นะครับผมเกรด3นี่ใส่9ใบครับ ability ที่พี่เขาจัดเอาไว้นะก็คือ ปัคเคิร์นะครับ4ใบ ก็อย่างที่บอกครับ skill ว่าเป็นโดแบนยืนตัวหลักนะเพราะว่าค่อนข้างที่จะเสกบอร์ดได้ยืน2ตี2คีได้นะค่อนข้างที่จะเก่งเลยใส่ไปข้างของแฟรงเกนนะครับใบหนึ่งแฟรงเกนบอกว่าเมื่อ text นะครับ ACT นะ van rear นะผม soul blast เกรด3หนึ่งใบผมสามารถ ทิ้งการ์ดกี่ใบก็ได้ในมือนะผมแล้วก็มันจะบวก 5,000 นอกจากนั้นเนี่ยในการต่อสู้ที่มันตีนะผมอีกฝั่งจะไม่สามารถการ์ดเกรดเดียวกับที่ทิ้งได้เนาะก็คือสมมติ เราทิ้งเกรด0 1 2ใบอ่ะมูทิ้งเกรด1 2 3ใบไอ้1 0ถึง2พอแล้วก็อีกฝั่งแล้วก็ตีแฟรงเกนเดี๋ยวจะตี 17,000 ห้าม PG ไม่ลง boost ไม่ลง trigger ก็ค่อนข้างกดดันนะเพราะว่ามันห้ามกัดได้ด้วยแล้วมันยาห้าม PG ด้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งเลยแล้วก็ใส่เป็นสเกล4ใบนะครับผม สเกลบอกว่าไม่สามารถ call ปกติได้เนาะแล้วก็ text van rear นะบวก 2,000 ตาม drop zone ทุกๆ2ทุกๆ1ใบนะ ก็เป็นตัวที่สามารถปั๊มพลังได้เองเนาะแล้วค่อนข้างที่จะเก่งเลยนั่นเองก็เลยใส่ติดไว้4ใบเพื่อเป็นตัวตีปิดเกมของเรานั่นเองเนาะเพราะว่าแกนบูนะครับเป็น deck ที่ late game เก่ง เพราะว่ามีสเกล ค่อยตีแต่ในมุมนึงคือ late game มันเก่ง แต่ deck มันไม่ได้ อยู่โยงหัวขนาดนั้นเพราะว่า deck มันเอาไวนะเพราะว่า แกนบูที่ทุกคนรู้ก็คือมันจะเป็น deck ที่เน้นในการโม่กองซะมากกว่าเพราะงั้น การที่เรา ยื้อ late ได้แล้วก็ไม่ยื้อ late เรียกว่าหลุมเราเยอะเมื่อไหร่เนี่ยมันจะถือเป็น late game ของเราแล้วเราจะตีแรงขึ้นเราจะกดดันมากขึ้นนั่นเองแต่มันคือถ้าเราไม่สามารถถม drop ได้เนี่ย deck เราจะแพ้มากเพราะว่า deck เราไม่เก่งเลย เกียร์2นะครับผมใส่เป็นทางด้านของ กิเชตนะครับ4ใบนะกิเชตบอกว่า ช่อง van rear นะผมถ้าหลุมถึง10ใบบวก 5,000 แล้วก็เทคเมื่อลง rear นะครับผมสามารถทิ้งมือใบหนึ่งเนาะโม่กอง2ใบนะครับผมพอก็ทำการเลือกการ์ดหนึ่งใบจาก drop นะผมนำขึ้นมือได้เป็นตัวที่สามารถเล่นท่า PG ได้สามารถโม่กองได้ค่อนข้างได้เก่งเลยก็เลยใส่ไว้4ใบนะไฟตัวรีทรัพยากรให้เราได้เองเนาะเพราะว่าแกนบูตอนนี้ค่อนข้างเสถียรเพราะมีตัวกิจิเข้ามานี่แหละเพราะมันสามารถรีของให้เราได้ค่อนข้างที่ได้ดีเลยนั่นเอง เกตอีกตัวนี้ผมเป็นกัปตันไนมิดนะไนมิดบอกว่าเมื่อลงเรียนนะผมบ้านหนึ่งนะครับผม ก็นำการ์ดเกรดหนึ่งต่ำกว่าหรือไม่นะผมคอโรงเรียนนะแต่ถ้า drop เรามี10ใบหรือมากกว่าผมจะสามารถชุบอะไรก็ได้ลงมาเรียนได้นะก็เป็นตัวที่สามารถทำท่าสเกล2ข้างได้เนาะน่าจะเก่งเลยก็เดี๋ยวไป3ใบพอเพราะตอนนี้ deck นี้ต้องใช้ dam นะเยอะเลยแต่มุมนึงคือถ้าเราบริหารเป็น deck มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนั่นเอง ก็จะเป็นเรื่องของรุนเชดรุนเชดบอกว่าช่อง auto ใบเรียนผมว่าตีนะโม่กอง2ใบนะครับผมแล้วก็บวก 4,000 จากนั้นถ้าหลุมมี10ใบหรือมากกว่าบวกอีก 4,000 ก็เป็นตัวตี17โม่กองด้วยเพราะจะเป็นตัวที่เก่งเลยเพราะว่าต้นเกมมันจะเป็นตัวหนึ่งตัวที่โม่กองเราได้ดีเพราะนั้นนั่นเองเนาะเพราะอันก็ใส่ไว้3ใบพอที่จริงถ้าที่ผมจะใส่ ตัวบางตัวเพิ่มขึ้น นะแต่ว่าอันนี้ลิงก์ที่เขาจัดไว้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ เกรดหนึ่งนะครับผมใส่ไปด้านของน้องผีน้อย นอร์แมน2ใบเทบอกว่า retire ตัวเองนะครับผมจิ้มวินหนึ่งตัวบวกหมื่นแล้วก็โม่กอง2ใบ เป็นตัวถมหลุมได้นะว่าจะได้เก่งและบวกพลังได้ด้วยนั่นเองก็ใส่ไว้แค่2ใบพอใส่ไปด้านของ ไนท์เกเวอร์ไนท์เกเวอร์บอกว่าถ้าเมื่อลงโม่กองใบหนึ่งถ้าหลุม10ใบมากกว่าบวกหมื่น ไม่รู้ว่าใส่มาเพราะอะไรเนาะแล้วก็ใส่เป็นโรมิโอ4ใบ โรมิโอบอกว่า auto ช่อง rear นะครับผมถ้า หลุม10ใบบวก 4,000 แล้วก็ ถ้า ถูกเลยทับนะ counter blast 1มือเข้า soul นะครับโม่กอง3ใบเนาะเลือกการ์ด1ใบจากที่โม่นะไอจากใน drop นะขึ้นมือได้เป็นตัวที่สามารถ รีทรัพยากรได้ด้วยเนาะค่อนข้างที่จะเก่งเลยสามารถหาของขึ้นมือช่วงเกมได้ก็เนี่ย4ใบเลยนั่นเอง จะเป็นทางของผีน้อยเครก เดรกเนี่ยบอกว่า เอาตัวเองในบายเนาะเลือก normal 1บิด เลือก normal 1ใบกับใต้กองเนาะแล้วก็โม่กอง2ใบก็เป็นตัวรีของนะไม่รู้ใส่มาทำไมแต่ว่านะเขาน่าจะใส่มา โม่กองเพิ่มแหละแต่ผมก็ไม่ใส่นะถ้าตามหลักจะไม่ใส่ตัวนี้นะ จะใส่มาด้านของคัลลานะ3ใบที่จริงใส่คารา4นะตรงพื้นที่ของไอ้นี่แหละแต่ว่าคาราเนี่ยบอกว่า เทคในหลุมนะผมเอาไปบายเนาะแล้วก็เลือกตัวใหญ่ดอกนะชุบลงมาโม่กองใบหนึ่งเนาะก็บวกไม่ได้บวกแต่ว่าให้แดงแหมคืนมาเป็นนึงก็เป็นตัวที่คืนคอให้กับแกนบูได้นะที่จริงควรใส่สีนะคัลลาอะ ก็แล้วแต่เขานะผมก็ไม่ได้อะไรนะครับตอนนี้ผลิตของเขาเนาะ คราวนี้ผมเกรดศูนย์นะครับผม ก็ตัวเริ่มนะครับเป็นซอมบี้ผู้นำทาง ไปหนึ่ง ก็ไปใส่เป็นผีน้อยแชมปี้บอกว่าเมื่อลงนะครับผมถ้า ช่องกะและเรียเนาะถ้าหลุม10ใบมากกว่านะผมบวกหมื่น ทั้งชิลและพลังเป็นตัวตีได้เป็นตัวเอากะได้ค่อนข้างที่จะเก่งผมว่าจะเอามากาดแหละผมว่าจะใส่ถือว่าใบหนึ่งแต่ใส่2ได้เยอะไปเพราะงั้นหาติดแค่ใบเดียวน่าจะพอแหละ trigger นะผมเล่นเป็นคี8นะครับแล้วก็ฮิว4ดอ4ดาวเล็กเนี้ยไม่ควรใส่ดอ trigger ตามหลักเพราะว่ามันเอาไวเพราะงั้นคนรอนะรอไม่รอไปสิ้นเดือนนี้แหละจะได้เล่นคี12แหละก็จะทำให้แกนบูในเก่งขึ้นนะเพราะว่าเราก็เต็มที่กับการโม่กองได้เลยไม่ต้องมานั่งพะวังว่าจะรอจะมีดอ trigger มาช่วยให้ กองหมดไว้หรือเปล่านะเพราะว่ามันไม่มีแน่นอนนะก็เป็นคีอะไรก็ได้นะครับ8ใบเนาะแล้วก็เป็นฮิว4แล้วก็ PG 4 ก็มีประมาณนี้เลยนะครับการ deck ของแกนบุกเนาะ ก็วิธีการเล่นต้นเกมนะควร ride เป็นโรมิโอให้ได้ดีที่สุดนะครับ ride แรกนะครับเพราะว่าถ้าเราได้ ride เป็นโรมิโอใช่ไหมปุ๊บเราก็จะโม่กล่องได้พอตอน ride เกรด2เนาะอันนี้สมมติ ride เกรด2เกรด2 ride ดีเลยมือดีสุดนี่มีลูเชด2ตัว แล้วก็มีกิเชด ใบหนึ่ง โอเคคราวนี้พอมี dam คว่ำปุ๊บเราจะมีหลุมเยอะขึ้นถ้าเราโม่ปุ๊บอ่ะสมมุติจากโรมาริโอ โม่3ใบหยิบใบนึงเป็น2กิเชดลูเชตี2ใบเป็น6อันนี้โม่กองอีก เป็น8ก็คือเราฟาร์มหลุมได้8ใบภายใน turn เดียว ค่อนข้างที่จะเก่งเพราะว่าพอเรามุดเราเสร็จ2ขาปุ๊บเขาตีให้ dam เลยอ่ะเราจะมี dam หงายใบหนึ่งและพอเรา ride เป็นทางด้านของเจ้า วัตเคิร์กมาปุ๊บ อ่ะพอวัตเคิร์กลงมาปุ๊บบาโซหลุมเพิ่มขึ้นอ่ะหลุม10ใบ van บวกคิ van บวก5,000อ่ะต้นเกมเราเก่งแล้วเพราะว่าเราสามารถเปิด ride 3แล้วเราตี2คิได้เลยค่อนข้างนี่เป็นอะไรที่เก่งมากๆเองสำหรับ ตอนนี้นะถ้าทำอย่างนี้ได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับผมแกนบูมา deck โม่กองนะอยู่ที่ว่าเราจะโม่กองได้ไวหรือมากแค่ไหนนะครับเพราะว่ายิ่งเราโม่กองไวเราก็จะได้ทำเกมได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเราโม่กองช้า deck มันก็ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะ deck มันอ่อนแอนั่นเอง เป็นไงบ้างผมสำหรับ deck profile ของ แกนบูชุดนี้เลยผมจะทิ้ง ชุดว่าใช้ของชุดไหนบ้างแล้วกันนะครับโปรโมทนะว่าเป็นยังไงน้องก็ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์กับช่องในคลิปนี้ด้วยนะผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมไปแล้วเจอกันบ๊ายบาย